ว่าด้วยเรื่องของระเบียบราชทัณฑ์นะคะที่ให้คุมขังนอกเรือนจำได้ที่ออกมาล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะ เอื้อกับคุณทักษิณไหมคุณทักษิณจะเข้าข่ายหรือเปล่าเนี่ยนะคะวันนี้แอนมี2มุม2ความคิดที่น่าสนใจนะคะเอามาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน เริ่มกันที่คุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรถูกถามถึงระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาล่าสุด ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณหรือเปล่าคุณชัยชนะบอกแบบนี้ค่ะทุกคน <coughs> ต้องมองเป็นกลาง เราต้องตั้งต้นกันแบบนี้ก่อนนะคะ ต้องมองเป็นกลางว่าเรื่องนี้ เอื้อให้คุณทักษิณไม่ได้ เพราะ กฎระเบียบเนี่ยออกมาเมื่อวันที่ 25 กันยา 63 จากนั้นมีการแก้ไขระเบียบลดโทษ 1 ใน 3 เมื่อปี 64 แต่ระเบียบประกาศใช้ปีนี้ก็คือ 66 ดังนั้น หากมองว่าการทำเรื่องนี้เพื่อเอื้อนักโทษคนใดคนหนึ่งเมื่อปี 63 ก็ไม่จริง เพราะไม่มีใครทราบนะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมามอบตัวในปี 66 แต่การออกระเบียบดังกล่าวเป็นการมองก็คือถ้าใครเนี่ยเข้าไปในคุกแล้วกลับตัวได้เร็วอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่คณะกรรมการดูแลก็สามารถออกมาติดคุกด้านนอกได้ ส่วนตัวคิดว่าอันนี้จบตรงนี้ก่อนนะว่า มองแบบเป็นกลางก็คือไม่ได้เอื้อประโยชน์นะคะ ทีนี้เป็นข้อมุมความคิดของคุณชัยชนะที่ไม่เห็นด้วย กับ การใช้บ้านพักอาศัยเนี่ยเป็นที่จำคุกด้านนอกเช่น นายก เป็นบุคคลที่มีฐานะ แล้วให้ญาติเนี่ยนำเสนอบ้านพักอาศัยที่มีความพร้อมแล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมราชทัณฑ์ นายกก็มาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้แต่ หากนายขอมาขออยู่บ้านหลังนี้ด้วยแล้วนายขอจะได้รับการปฏิบัติตนเหมือนนายกหรือไม่ดังนั้นเห็นควรว่า ควรใช้ค่ายทหารค่ะ เป็นสถานที่จำคุกด้านนอกเพื่อ ลดความแออัดในเรือนจำจะดีกว่า เพราะในค่ายทหารเนี่ย มีโรงนอนว่างอยู่จำนวนมากไม่ต้องปรับปรุงติดแอร์อะไรใหม่เมื่อนำนักโทษมาอยู่ในค่ายทหารก็สามารถฝึกระเบียบแบบทหารซึ่งจะทำให้มีสุขภาพที่ดีได้ด้วย คือถ้าตัดประเด็นเรื่องเกี่ยวกับคุณทักษิณออกไปเนี่ย คือแอนเห็นด้วยเลยนะเอาอย่างนี้ก่อนเรื่องปัญหานักโทษล้นคุกเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์นะคะหลายๆคนที่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในเรือนจำคือแปลความง่ายๆคือได้มีโอกาสไปติดคุกอ่ะก็จะรู้ค่ะว่า ความแออัดในเรือนจำเนี่ยมันเบอร์ไหนนะเพราะฉะนั้นค่ะการที่มีระเบียบออกมาแบบนี้เนี่ยเราก็เลยจะเห็นว่าหลายคนนะเห็นด้วยคือถ้าตัดคุณทักษิณออกไปนะหลายคนนี่เห็นด้วยว่าระเบียบแบบนี้ดีทีนี้ที่คุณชัยชนะเสนอเรื่องค่ายทหารเนี่ย แอนว่าก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะและถ้าจะให้ดีนะคือขออนุญาตต่อยอด จากที่คุณชัยชนะเสนอมาเนี่ยที่แบบให้ไปฝึกระเบียบอะไรแบบเนี้ย ถ้าจะให้ดีคืออย่าแค่ฝึกระเบียบ ให้เขาสามารถที่จะแบบไปฝึก มีความประพฤติดีหรืออะไรใดๆก็ต่อยอดเป็นอาชีพได้เลยหลายๆคนที่เขาติดคุกเนี่ยหลายๆที่คือไม่รับทำงานนะคะเหมือนแบบมีประวัติผ่านการต้องโทษจำคุกอะไรมาแล้วอย่างเงี้ยก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาก็ต้องหวนกลับไปทำความผิดซ้ำๆเดิมๆวนอยู่แบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเอามาฝึกในค่ายทหารแล้วแบบเป็นคนดี ก็ให้เขาเป็นทหารไปเลยก็ได้อาชีพไปเลยเอาไปอยู่ชายแดนใต้หรืออะไรก็ได้ อันนี้อันว่าก็แบบ น่าสนใจอยู่นะอ่ะทีนี้นอกจากคุณชัยชนะค่ะอีกคนหนึ่งอาจารย์ปิยบุตร อาจารย์ปิยบุตรบอกเห็นด้วย กับระเบียบฉบับนี้ที่ให้อำนาจคณะทำงานการพิจารณาการคุมขังในสถานที่คุมขังกำหนดนักโทษในกรณีที่อาจถูกคุมขังในสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่เรือนจำได้ นี่คือมาตรการที่ยกระดับมาตรฐานราชทัณฑ์ไทยให้สอดคล้องกับหลักสากล และ ช่วยแก้ปัญหาเรือนจำแออัดหนาแน่นจนกระทบกับคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังและยังเป็นมาตรการทางบริหารที่ใช้ผ่อนคลายให้กับผู้ต้องขังในบางกรณีด้วยประเทศไทยเนี่ยอย่างที่แอนบอกว่ามีนักโทษที่ต้องจำคุกในข้อหาที่เกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองกลุ่มคนที่คิดต่างกับรัฐเนี่ยนะคะถูกพิพากษาลงโทษจำคุกตั้งแต่เหตุการณ์ต่อสู้ทางการเมืองในอดีตจนถึงปัจจุบัน อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าพวกเขาเหล่านี้ ไม่ใช่อาชญากรโดยสันดานเขามีความคิดที่แตกต่างจากรัฐในช่วงที่พี่น้องคนเสื้อแดงติดคุกจำนวนมากเคยมีการรณรงค์นะให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยกำหนดสถานที่อื่นเป็นที่คุมขังพวกเขาเหล่านี้แทนทำนองเดียวกับในอดีตค่ะ ที่เคยใช้โรงเรียนตำรวจบางเขนน่ะเป็นที่คุมขังนักโทษการเมืองเมื่อกรมราชทัณฑ์เนี่ยออกระเบียบฉบับนี้ขึ้นมาก็ควรนำมาใช้ประโยชน์กำหนดให้ผู้ต้องขังในคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองตั้งแต่พรบคอมพรกฉุกเฉิน มาตรา 116 112 ถูกขังในสถานที่อื่นแทนเรือนจำ หากทำเช่นนี้ได้กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมรัฐบาลนายกเนี่ยก็สามารถตอบคำถามประชาชนบางกลุ่มได้ว่าระเบียบนี้เนี่ยออกมาใช้ทั่วไปไม่ใช่ใช้กับกรณีคุณทักษิณระเบียบนี้ออกมาเพื่อยกระดับมาตรฐานและสิทธิของผู้ต้องขังแล้วถ้าหากจะมีกรณีคุณทักษิณรวมอยู่ด้วยนั่นก็เพราะ คณะทำงาน กำหนดให้รวมถึงกรณีผู้ต้องขังที่มีอายุมากเป็นต้นในเมื่อรัฐบาลยังไม่กล้าที่จะนิรโทษกรรมคดีการแสดงออกทางการเมืองยังไม่คิดแก้ไข 112 เนี่ยในเมื่อแกนนำสำคัญในรัฐบาลและเพื่อไทยหลายๆคนเคยพูดไว้ว่าหากเป็นรัฐบาลจะพยายามใช้วิธีทางบริหารเข้าช่วยเหลือผ่อนคลายคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองในเมื่อรัฐบาลอ้างว่าแทรกแซงอำนาจศาลตุลาการในการตัดสินไม่ได้ อาจารย์ปิยบุตรบอกเลยว่านี่แหละ โอกาสมาถึงแล้วนะใช้อำนาจบริหารราชการแผ่นดินดำเนินการได้ นอกจากจะยกระดับนะ สิทธิ์ของผู้ต้องขังนอกจากช่วยนักโทษการเมืองแล้วรัฐบาลก็พ้นข้อครหากรณีคุณทักษิณด้วยนะแต่แอนคิดต่างกับอาจารย์ปิยบุตรหน่อยนะคะว่า คนมันจะคิดอะยังไงมันก็คิดคือข้อเสนอของอาจารย์ปิยบุตรอะแอนคิดว่าไม่สามารถที่จะช่วยให้พ้นข้อครหาได้แต่แอนก็เห็นด้วยในการที่เอ้าไหนๆจะออกระเบียบอะไรมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ ช่วยคดีนักโทษทางการเมืองด้วยก็ดีนะคะในเมื่ออาจารย์ปิยบุตรก็บอกแล้วว่าพวกเขาเหล่านี้ก็คือหมายถึงคนที่มีความคิดต่างจากรัฐและต้องมาถูกต้องโทษคดีทางการเมืองอะค่ะเขาไม่ใช่อาชญากรโดยสันดานทำไมต้องเอาเขาไปขังรวมกับพวกแบบลักวิ่งชิงปล้นฆ่าข่มขืนอะไรต่างๆนานาเนาะ ก็แล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์แบบไปสร้างสถานที่ที่เป็นนักโทษคุมขังนักโทษทางการเมืองโดยเฉพาะอะไรแบบนี้ก็ในเมื่อมันมีระเบียบนี้ออกมาแล้ว ก็เพิ่มเติมในส่วนของนักโทษคดีทางการเมืองไปและเราก็ได้ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องของพรบนิรโทษกรรมด้วยว่าเอ้ยรวมไม่รวม112นู่นนี่นั่นคิดเห็นแตกแยกแตกต่างกันก็ระเบียบนี้ออกมาแล้ว ถ้าเพิ่มในส่วนของนักโทษทางการเมืองไปได้นะ แอนว่ามันก็น่าจะผ่อนคลายบรรยากาศทางสังคมนะจะได้ไปรวมกันเรื่องอื่นเรื่องค่าแรงเรื่องเงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรีเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจปากท้องที่หลายๆคนบ่นกันอะไรเงี้ยแอนว่ามันก็ น่าจะดีอยู่เหมือนกันนะคะก็ลองไปพิจารณานะเนี่ยทั้งสองท่านเนี้ยแอนโอเคเลยนะทั้งคุณชัยชนะแล้วก็อาจารย์ปิยบุตรในวันนี้นะคะยังไงก็ลองนำไป คิดกันดูเนาะ